สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการกำจัดคราบหินปูนที่ชักโครก เชื่อว่าหลายบ้านที่ใช้น้ำบาดาล จะปวดหัวกับเรื่องนี้มากนะคะ อุปกรณ์ก็มีใบเจีย แล้วก็ลูกหนูตามภาพเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เจ้าของคลิปทำใกล้เสร็จแล้วนะคะ ภาพก็เลยเห็นว่ามันก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เราก็เอาลูกหนูเนี่ยมาเจียคราบหินปูน เจียให้มันบางลงบางลง เจียคราบหินปูนนะคะ ให้มันบางลงบางลง ระวังมือหน่อยนะคะ ระวังมือด้วย เพราะเดี๋ยวจะโดนชักโครกแตกนะคะ พอถ้าหินปูนบางลงแล้ว มันก็จะล่อนออกมาได้ง่ายค่ะ จากนั้นเราก็เอาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ปากแบนๆ ช่วยแซะตามซอก หรือตามที่หินปูนที่มันเกาะออกมาค่ะ นี่แซะไปแซะไป เสร็จแล้วค่ะ ชักโครกกลับมาใหม่เหมือนเดิมแล้ว